นอนหลับเสียอ่อนเพลียทั้งวัน นอนหลับแล้วฝันเห็นเทวดา มาไล่มาลำละคมขำโสภา ตื่นขึ้นมาเทวดาก็หายไป เตรงเตรงเต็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 ง เต็ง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  งับ นอนหลับเสียอ่อนเพลียทั้งวัน นอนหลับแล้วฝันเห็นเทวดา มาไล่มาลำละขมขำโสภา พอตื่นขึ้นมาเทวดาให้พร รวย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  คนเลี้ยงหนูก็ให้รวย เอฟ ซี หนูก็ให้รวย รวยทุกคนนะครับ อุ้ยตกใจหมดเลยเตรงเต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 งเงบ เงบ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  เงบ <laughs> บุญทองคูณ <laughs>